มีแต้มครับหลังนี่โอ้ย อืมเดี๋ยว อืม เห็นปะมีแต้ม แต้มงามอยู่ครับแต้มนี่แต้มมาเบิ่งดู คือว่า
โอ้งามอยู่สิ
โอ้แต้มงามอยู่ครับเบิ่ง สวัสดีครับผม กลับมาพบพ้อกับลูกจ้างอิสระอีกคือเก่าเหมือนเดิม มื้อนี้ก็พาพี่น้องเฮามาดักหนูคือเก่าเหรอครับ มื้อนี้เฮาก็มานํกันสามคนครับมื้อนี้ตอนนี้เห็นสามคนแต่บ่าวเพชรนั่นยังบ่ฮู้ครับนี่คนแรกของเฮาบ่าวดอนวิถีคนมักเลาะครับ
สวัสดีครับ
เบิ่ง อาวุธเป็นแบบใดบ่าวมื้อนี้
เหมือนเดิม
กับดักโมดิฟายเก่ามันบ่
ครับ
เงียเด้มื้อนี้
เนี่ยมันนี่เป็นเนี่ยหัวมันน้องพี่น้อง
เงียหัวมัน
เหยียบพื้นที่
เหยียบพื้นที่เสียบใส่ปั๊บ เห็นบ่
แล้วก็เอา
ใส่ละนี่ตีแนวใส่เอา นี่เฮ็ดว่าใดนี่
โอ้นี้
ที่ อ่าจังซี่ล่ะเราก็ วางเลยบ่ห่างเราก็วางเลย
ห่างก้อนจังวาง
ครับเบิ่งวิธีห่างง่ายๆเลยบ่ปั๊บสิเลยบ่
ห่างเลย วาง นี่ทางหนูก็วางเลย
ปั๊บเนี่ยบ่
วางปั๊บหนูเข่าตุ๊บตับ
เรียบร้อย เฮ้ยสาธิต <laughs> นี่ครับอีกคนนึงบ่าวบอยครับ
สวัสดีครับ
เบิ่ง บ่าวบอยก็ได้อาวุธมาหลายเติบอยู่ครับมื้อนี้ครับ ส่วนบ่าวเพชรนั่น ว่าสิตามมาที่หลังครับ แต่ว่าจักสิมาบ่มาดอก คันเห็นก็มาแล้วเนาะคันบ่เห็นก็แสดงว่าบ่ได้มาแล้วครับ พูดแล้วครับหมายของเฮามื้อนี้เป็นหมายแบบเนี่ยครับเนี่ยเป็นป่ามันแล้วก็ป่าหญ้าของมนุษย์ครับ ไปเบิ่งน้ำกันเลยครับบัดเนี่ยเข้าหมายเลย เข้ามาหมายแล้วครับเป็นหมายป่ามันนะครับเนี่ยเขาใส่ เบิ่งทางเลย เป็นทางหนู หนูดังไงหนูน้อยบ่หนูครัวบ่ครับเนี่ยโอ้โหทางเปลี่ยนลิ้นเลยครับเบิ่ง ทางเปลี่ยนขนาดเลย เลียนมาเนี่ยครับ เลียนมาเนี่ย เลียนไก่มานี่เบิ่งโอ้ทางไหม เบิ่ง ครับเบิ่ง โอ้ทางเปลี่ยนลิ้นเลย พูดนะสุดยอดอีหลีทางป่ะ เขาก็ที่วางไว้นี่แหละเนาะครับเนาะ มื้อนี้เขาใส่เป็นเหยื่อหัวมันนะครับเนี่ย นี่ครับ นี่แหละเนาะ หัวมันเสียบแล้วก็ฉีดด้วยหัวเชื้อครับ นี่ละ นี่แหละครับเราก็สิวางไว้นี่เลย นี่ละ อืมครับเรียบร้อยไปหลังนึงแล้ว พูด เบาบอยก็ใส่อยู่คนครับ เห็นหูบ่ หูทั้งเป็นลิ้นเลยครับแลนนะสิ แลนนะ เอาสิวางไว้มองนี่แหละเนาะครับเนาะ ทั้งเรียนคือนะ พูดนะครับหู ละวางไว้นี่ละเอา เรียบร้อยอีกหลังนึงครับ ต้นปาล์มครับเบิ้ง หนูมากินปาล์ม จ้ะ เขากัดอยู่ครับเบิ้งจ้ะ จ้ะ นะครับกัดใต้ต้นปาล์ม เขาก็สิวางไว้นี่แหละเนาะครับเนี่ยแต่ทางมันแล่นมาแต่ครับเบิ้ง โอ้ วางไว้นี่แหละเนาะครับเนาะ นะครับวางไว้สิละ เราสิมัดไว้ จังใดก็มาลุ้นกันตอนยามเลยครับบัดนี้นี่แหละครับ สวยๆ ได้เวลามายามหนูเฮาแล้วครับ บ่าวเบิ่งดูคือบ่
คือเก่า
โอ้ยังคือเก่าอยู่ครับ ไป หลุดน้ำกันต่อไป
อะไรก็เลี้ยวอืมอะไรก็เลี้ยวเนาะ
นี่คือเก่าอยู่ โอ้
เลี้ยวก็งามอยู่
คือบ่เนาะ ได้ขวาจักตัวบ่
โอ้ งามงาม งาม
คือเก่าอยู่ครับ
งามงาม
ไป
งาม
เบื้องหลังมันถึกเลยเนาะครับเนาะบัดเนี่ย
ไม่ผิดหวัง มีเกมมีเกม
เตรียมแรกมาแล้วครับ มาเบิ่งโฉมหน้าดู เป็นแบบใด
โอ้ ไม่ตัวอื่นมากินจนเป็นกองเลยสิ
โอ้ครับเตรียมแรก
ไม่ตัวอื่นมากินมันยังหลาย
อืมครับเบิ่ง ไปครับรุ่นน้ำกันต่อไป เบาหางอีกก่อน
อู้ใส่น้ำมัน อ๋อดินมาไก่เนี่ย
บอกว่ามีแต้มอีกแต้มหนึ่งแล้ว
โอ้ดินมาไก่เนี่ย เฮ้ย
โอ้ แต้มงามแล้วครับแต้มเริ่มงามขึ้นมาละ
สวย
สองแต้ม สวยๆแล้วแต้มเนี่ย เบา หางอีกก่อน เติมพลังจักหน่อย <laughs> หางไว้คือเก่า
เก่าเนี่ย
ออดบ่ได้มัดเสียกันบ่
บัวบ่มัด
<laughs>
บ่มัดเลย ไปได้บ่ได้คือเก่า
ไป มาเบิ่งผลงานการยามหนูของเขาครับนี่ครับผลงานของเขาสองแต้ม ของบ่าวเพชรกับบ่าวดอนก็ได้มาอีกสองแต้มครับเป็นสี่แต้ม หนูบ่ทันได้เข้ากลับครับจังใดก็ลุ้นกันอีกรอบเช้าเนาะครับเนาะตอนนี้เขาก็สิมาขัวกินละครับ ขัวเด็กอีกคือเก่าละว่าสิขัวแต่หัวค่ำอยู่มันก็เด็กคือเก่า
จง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 ไว้ไปบ้านบ่
<laughs> โอ้
โอ้
ขัวมันเหมือนนี่ละไว้นี่ละครับมือนี่
มาตัวหนู
<laughs> เบิ่งหนูไหมโอ้ยตาสะอ่อนคักเนาะครับเนาะ
ตัวหนู มัดมันบ่ดีดอกมันไม่รู้ มันเด็กน้อยแล้ว นี่แหละ นี่แหละ
อืม
อันนี้มาตั้ง
ล้วนหนูครับ
เรา
ออมหนูมื้อนี่ เมนูเดียว
นี่ครับโอเค
ใส่กระเพรายัง
แต่แล้วอยู่ในถ้วยเต็มแล้ว
เอามาฉุนนะ
เอาน้ำอีเพียกันเมื่อกี้นั่นน่ะ มันก็ได้ลุยสวนมันก็เป็นเมนูลุยสวนคือเก่า เดี๋ยวก็เสียคือเก่าล่ะ อืม แขนแขนท่าน
อืม ชิมได้เลยเนี่ยโอ้
มันก็ขาดหยัง
ชิมดู
เอาล้ำเส้นเลย โอ้ พอดี
พอแล้ว โอ้เจียวแล้ว
เห็นไหม เดี๋ยวเค็มเดี๋ยวขึ้นมาเลยดิ
ไปเรียบร้อยแล้วครับโอ้สุดยอดเลย ไป
จอดังเลยบ่
กินข้าวน้ำกันครับบัดนี้ไปแก้ว
เฮ็ดเอง
มาเด้อครับบัดนี้ ขวาหนูเรียบร้อยแล้ว
อ้าวนี่เราซ่อนอยู่ไหนครับ
อืม
พอดี อืม จะได้ว่าเกณฑ์ในย่ำ
เด้
ซ่อน
หลาย
อยู่ในหนังกันนี้อยู่ในกระเป๋ากันนี้
ซ่อนเอามาคู่คนแหละเดี๋ยวนะมันบ่ไหวแล้ว
อันนี้มันซ่อนข่อยดอกอันยุ่น
อืม
ซ่อนคู่ ช้อนคู่
โอ้ครับ
อ๋อถ้วยเดียวเนาะ
ตัวเดียวเลยดิ
เออ ก็อาหารถ้วยเดียวไง
เนี่ยเอาไปให้
อืม
ปูไหม
ปูนะ
เอากลับไป
อืม
เล่นเดี๋ยวที่ทางกินน้ำใช่ไหมมันหมานรอบเศร้าอีก
โอ้
ปุ่น
สุดยอดเลยโอ้เดี๋ยวให้พี่น้องเขาเบิ่งกัน
อ่า
อืม
หนูเจ็บโตเลย
เออ สุดยอดนะครับ เอาไปให้ปู
ปึ้ง
ดูวะ เป็นไงบ่ โอ้ยสดเลยบ่เนี่ยปูกินแล้ว ปูกินแล้วหลานก็กินครับบ่เนี่ย
แม่น
อืม
โอ้ว่าสิบ่เป่าหรอกแต่มันก็เพิ่งออกจากกระทะ โอ้โห
มากินข้าวครับ มื้อนี้ก็มีคนมาดักหนูคือกันเนาะครับพี่น้อง
แม่นแม่นเป็นมัน
มันกำลังยามมาทางหลังเฮา
มัน
เบิ่งเพิ่นสิสอดหนีบ่
อืม
<laughs>
สอดเป็นกินเขาน้ำเหรอ
มา มาทางละ
ว่าสิตดร้อนๆเย็นเบิดปะ
แบบบ่บ่เป่าเนาะ โอ้ยังได้อยู่
ยามใดก็แซ่บคือเก่า
มื้อนี้จักสิออกหมู่ออกจาเด้อครับเบิ่งเอาเด้อ
ดักเดึกก็แซ่บ
แก่จนยุ่ง
รอลุ้นมึง แฮ่งแก้แฮ่งยุ่ง
รอเบิ่งรอบเช้า
เกี่ยวมือมือปี
ไม้บ้านเฮาหาไม้หนูง่ายยากเนาะ
มื้อนี้หมายเฮาอยู่ไสบ่าว
ไม้อยู่บ้านสะพานหินครับ
บ้านสะพานหิน
ตำบลโป่งนก
แตกเป็นที่เรียบร้อย
เจ้าประสิทธิ์ชัยภูมิเหมือนเดิม
มุนอีเล่ไม้
มันนี่แหละ
แตกแล้วครับ
เอาไปใส่ละเขียน
เห็นไฟเฮา
หลายดวงด้านเนาะ
มันกินข้าวเนี่ยอืม
บ่กล้ามาติ
ไม้ใดเด็ดเด็ดคอมเมนต์มาบอกไงเด้อพี่น้อง <laughs> ทั้งใดหลายหนู
อืม
ใช่ป่าวะ
แบบว่า
เหนียวกว่าเก่า
ข้าวเหนียวมันเหนื่อยดิ
ตอนนี้นะ
เอาของใครเนาะ
อืมกินได้เบิดละ
นี่น่ะเพื่อ มันเป็นตะปั่นยากเลย
ไปเนี่ยนะ
มันแข็งอ่ะ ของใครมันนิ่ม ของเขามันสั่นมับมับ
อืม
อันนี้เขา
อืมนี่บ่ปั้นเนาะจังซี่เลยแหละ อืม
คนแข็งแรงเนาะ
อืม
ออกกำลังกายไปในตัวบ่
ยันยันยันมันเมื่อยบ่
อืม บ่ลุกมาก่อน
อืมทำยังไงก่อนนะ
ครับ
อืม
คำใหญ่ๆก่อน เอา ก่อนที่นั่นเนาะ คำจั่วๆ
อ่ามากินข้าว
เอาละดิเอาละดิ
<laughs>
หมานบ่หมานบ่
พอได้ขวา
ก็ได้กว่าอยู่ครับ
เออนี่คือพอได้ขวานละ
ครับ
ได้ปะครับ
ได้บอลรอบเนี่ย
โอ้ย ได้สามสี่ตัว
สามสี่ตัวโอ้เอาทาด้วยเนี่ย
เออ
หมันเหรอ
เอามากินข้าว
เอาตัว เอาละดิเขาขวดนู้นละ
ครับ อืม
อืม
ขวดเด็กกันละ
ครับ
คนนี้
เอาว่า ขวดใหญ่พุ่นแล้วโอ้ จวดเลย
จอดเล่นปะ พอดีอะเนาะกับกว่านัว
โอ้ยพอดีตัว
เอ อ
หยอดไว้จักแก้วหนึ่งใส่ขวดหนูโป๊ะพุ่นแล้ว
<laughs> ดักกลับหลายบันไดนะครับ
โอ้ยยี่สิบหลัง
โอ้ ว่าหมานี่ดอกยี่สิบหลังเลยสามตัว
หนูหน่อยมันเข่าก้อน
อืม
ลันเมื่อเอารถ
เอาจนเปี้ยเอาจนเปี้ยมาเลยเว้ย
ดูเป็นไงพี่น้องนี่เนาะบรรยากาศ
อืม
ม่วนแบบนี้แหละครับผู้คนมักนั่นเนาะ
มัน
ไหลมาเลยแล้วหัน
<laughs>
ผมบักมวนก็ถือคอกันอยู่ดอก
อืม
เอาละครับ ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะเฮาก็สิขอโตกินข้าว แล้วก็รอลุ้นกันรอบเช้าอีกรอบนึงเนาะครับ พักผ่อนเพราะว่ามื้ออื่นแต่ละคนก็มีการมีงานไปเฮ็ดครับ บ่าวเพชรสิไปเฮ็ดหยังมื้อน่ะ
ตัดอ้อยนะ
โน่นบ่าวเพชรก็ไปตัดอ้อยจังซี้ เตาแก้วอ้อยสองร้อยไร่พุ่นเนาะ
อืม
ตัดแต่หัวปีเลยจนฮอดสงกรานต์จักสิแล้วบ่แล้ว ยามมื้อคืนก็มาใส่หนูจังซี่ล่ะครับยามมื้อเว้นก็ไปตัดอ้อยโอ้คนดูคนมันเนาะเนี่ยคนร่ำคนรวยคนเฮ็ดจังซี่ล่ะ
อืม เด็กน้อยก็ตุย
<laughs> จังได๋ก็ตุ้ย
ตุยเด้อ
ไปครับพ่อๆกันเหมือนเศร้าเลยครับ คำ
อืม
ไงก่อน
ยัง <laughs>
พบพ่อกันยามมื้อเช้าครับผมไป ได้เวลายามหนูเฮาแล้วครับบัดเนี่ย บ่าวดอนกับบ่าวเพชรย่างล่วงหน้าแล้วส่วนบ่าวบอยกับไปยามอีกอยู่คนละฝั่งครับ ไปลุ้นน้ำกันเลยว่าเช้านี้เฮาสิมีคมหมานซ้ำใดครับ เบิ่งหลังแรกเลยครับ โอ้หลังแรกบ่ลั่นครับ หลังนี้ก็บ่ลั่นอีก คืนนี้ได้มาสองแต้มหนึ่งเลยครับเมื่อคืน หนูบ่ค่อย นั่นเนาะบ่ค่อยมี ทางเป็นพอลางๆน้อยๆเนี่ยครับเขาก็วางเลย หาไม้ยากแล้วครับ ตามหลังในก่อน หืม เรียบร้อยแล้วครับเบิ้งอืม อืมแต้มน้อยแต้มใหญ่ซ้ำไหนเด้อจังเอาขึ้นมาเบิ้งเนาะ เตรียมแรก <laughs> มาแล้วครับเศร้านี่ เตรียมแรกแหกมานของเขา เบื้องหลังนี่ต่อ ไหน อืมบอลันครับ ไปครับปุ่น ไล่ทั้งขางไปพูนแล้วครับ อยู่นี่อีกสองหลัง อืม เรียบร้อยแล้วครับหลังนี่ เต็มเลยเต็มหน่อยเต็มใหญ่ซ้ำใด อืมอืม เต็มครับ เต็มงามๆอยู่เต็มนี่ถือว่างามอยู่ อีกหลังนึงอยู่ข้างกันเนี่ย อืมหลังนี่โบราณ อืม อืม มีแต้มครับหลังนี่โอ้ยมันหลุดลง อืม อืมเดี๋ยว <coughs> ครับ เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวเตรียมงามอยู่ รุ่นอีกหลังนึงหลังสุดท้ายไม้นี่เราก็สิย่างไปทั้งพุ่นอีกครับ อืมบอลันครับ อืมมีเตรียม นี่มาอีกแล้วแต้มหนึ่ง <laughs> เตรียมกระดูกกรอบ หลังนี้เราก็สิพยายามพูดนะครับไล่ไปเรื่อยๆเนาะ หลังนี้เป็นจังได้ ยังอยู่คือเก่าอยู่ครับ บอลัน หนูอยากห้างอยู่ครับ อืม เห็นปะมีแต้ม อืม แต้มงามอยู่ครับแต้มเนี่ย เป็นรุ่นน้ำบ้าวบอยเลยครับบัดเนี่ยของเขาหมดแล้ว ที่เขาใส่มาเนาะแล้วก็ที่เขาใส่ไว้กับบ้าวบอยอีกพยายามเลยครับบัดเนี่ย อ่ะมารุ่นเลยครับ
อืม
มายามกับบ้าวบอยบัดเนี่ย
ฝนก็ตกดี เฮ้ เสร็จ
ห่างอยู่
แต่อู้หางหักนู่นนี่หนู
หนูมันห่างครับเขาสีไทยเบิ่งแต่หลังที่มันถือแล้วเนาะมือเนี่ยไปแต้มมาเบิ่งดู คือว่า
โอ้งามอยู่สุด
โอ้แต้มงามอยู่ครับเบิ่ง ไปรุ่นหลังต่อไปครับ
อ้าวเสร็จอีกแล้ว หมานย้ำเช้าบ่ น้ำคืนบ่หมานนี่
เบิ่งเตี้ยมเบิ่งเตี้ยม
<laughs> หงายท้อง
เบิ่งเตี้ยมดู
โอ้งามอยู่ตัวนี้ก็
โอ้ตัวนี้ก็เตี้ยมงามอยู่ครับเนี่ย
กรอบกรอบกรอบ
อ่ะโอ้โหเกี่ยวเป็นขาดเครื่อง
ลุ้นลุ้น อะไรล่ะโอ้ เรียบร้อย นี่สิหมานแท้
โอ้สัวสีมาพ่อแต่ละหลังนี่ห่างเติบด้วยครับเนี่ยเห็น
ห่างคัก
ห่างอยู่ครับ
ถือแต่ละตัว
โอ้ ไปเริ่มมีรุ่นแล้วครับเริ่มติดมาหลายแต้มแล้วห่างก็ได้
เก็บอีกแล้ว
ร้อย
ใส่กระดูกกรอบ
อืม โอ้ใส่งามอยู่ครับ ตัวตัวนี้ใส่งามอยู่
เหมือนเดิม เหมือนเดิม ไม่เอา
บ่คือเลยหลัง หลังไม่
เซฟ เซฟเซฟโจร ใช่จิ๋ว ดูกรอบอีกแล้ว เช้ามา
เออครับ ดูกรอบเริ่มคือละ
โอ้ มันจะลูกมันแทะ แม่นไปใส่มือ
อืม
หรือมันใหญ่ซำนี่เอง
โอ้หนูแนวนี้ซ้ำนี่ก็ถือว่าใหญ่แล้วล่ะเนี่ย ไปครับเก็บเล็กผสมน้อยไป
ดอกยาง โอ้ เรียบร้อย <laughs> ใส่จิ๋ว ปัดเสาหมานเท่
ครับนะหนูรอบเศร้าเฮา
หลอดลงหลอดลง
เสียบอีกหนึ่ง
อืมอีกแต้มหนึงแล้วครับ เบิ่งแต้ม
จะใส่กระดูกกรอบล้วนๆเลย
โอ้ใส่เดียวกันเลยครับรอบเศร้า ไปครับรุ่นน้ำกันต่อไป มาเบิ่งผลงานการดักหนูของทีมงานเฮาสำหรับเช้านี้เลยครับ นี่ผลงานเนาะ อันนี้ผลงานของบ่าวดอนกับบ่าวเพชรครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบเอ็ดของเฮากับบ่าวบอยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบสี่แต้มรอบเช้านี่รวมกันก็เป็นยี่สิบห้าแต้มครับแล้วก็เฮ็ดกินมื้อคืนนี้อีกเนาะมื้อคืนเราเฮ็ดกินรุ่นนี้อยู่สี่แต้มก็เป็นยี่สิบเก้าแต้มแล้วครับสำหรับความหมานของทีมงานเฮาเนาะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็มีความหมานมาฝากพี่น้องซ้ำนี้แหละครับเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจขอบคุณทุกๆท่านที่คอยเป็นกำลังใจให้ตลอดมา พบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปกลับบ้าน
เลย
บ้านเฮา